โอ้ ขายาว ถ้าดึงขึ้นมาก็จะถึง ขอตัวสั้นมาก แต่มันเยอะไปหน่อย แต่ไม่ แค่ถ้ายืนไม่
เอายังครับ อ้าวนักเรียนครับ ก่อนอื่นก็ครูก็สวัสดีนักเรียนก่อนอ่านักเรียนเชิญสวัสดีครับ เราพัดกัน นักเรียนทำความเคารพ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ นี่ก็เวลาก็บ่ายสามครึ่งแล้วครูก็รู้ว่านักเรียนคงจะ ง่วง ง่วงนอนมากนะครับ ก็ทนเรียนกันหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเลิกกันแล้วนะครับ แต่ว่า เนื้อหาที่ครูจะสอนต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ เพราะว่าเรามันค่อนข้างจะยากนะครับ ซึ่งต่อจากคาบคาบคาบก่อน คือคาบก่อนเนี่ยเราเรียนอะไรมานักเรียนคงจำไม่ได้หรอกนะอ่ะเดี๋ยวครูจะเตือนความจำให้นักเรียนอีกสักครั้งหนึ่งก็คือ คาบก่อนเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับ determinant นะครับ determinant คือ นักเรียนหาเป็นไหมครับ determinant
อาเป็นค่ะ
รู้จักใช่ไหมครับอ่ะงั้นเราลองมาทวนการหา determinant กันก่อนนะ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างนะครับ แล้วให้นักเรียนเนี่ยลองออกมาหา determinant ดูซิว่านักเรียนหาได้หรือเปล่านะครับ ก็ สมมตินะครับให้เอ่อ A นะครับเป็นแมทริกซ์นะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สี่นะครับหนึ่ง ศูนย์ สามอ่ะไหนนักเรียน แล้วก็อีกแมทริกซ์นึงครับครูสมมุติให้ B นะครับเป็นแมทริกซ์ อ่าหนึ่ง หนึ่งส่วนสอง สอง หนึ่งนะครับอ่ะ นักเรียน เอา กิติพลครับเล่นครับออกมา ครับอย่าอย่าทำอย่างนั้นในเวลาเรียนไม่ดีนะครับก็ออกมาทำตอนนี้ครับเล่น อีกคนนึงก็ เออ เอาเอาเอาเต้นแล้วครับเต้นแล้วครับ ไม่ใช่คาบเต้นนะครับนี่คาบคณิตศาสตร์นะครับ ไม่ใช่คาบดนตรีอ่ะออกมาทำครับผม det B นะครับหา det ของ B นะครับอ่ะที่วนหา det ของ A ครับ แล้วก็ที่ภูครับหา det ของ B เชิญครับออกมาจำผม ง่ายครับ det B มันง่ายครับอ่ะ
แก้แค้นก็ได้
ลองครับลอง ไม่ยากนะครับ
ขยงขยง
ครับ อ่า
ไม่ต้องออกแล้ว
อ่ะอ่า นักนักเรียนครับ นักเรียน เดี๋ยวครับ คือเดี๋ยวคือนักนักเรียนหาเรียนเป็น
ทำไมอะต้องบอกนะต้องต่อ
ไม่ ไม่ต้องตอบ
เอาไม่ต้องต่อ ไม่เป็นไงลืมแล้ว
ไม่ไม่มาเรียนหรือเปล่าเมื่อวานอ่ะ
เรียนเรียนหรือเปล่าแล้วแสดงว่าไม่ตั้งใจเรียนแน่เลยไม่ดีนะ
อันนี้เราต่อเหรอ
ไม่ไม่ต้องอ่านักเรียนก็คือถ้าถ้าถ้าเป็นสองคูณสองเนี่ยเราทำไงครับทะแยงครับทะแยงทะแยงได้ได้ครับโอเค ครับลองลองดู
อันนี้ได้เท่าไหร่ครับ
อ่าแล้วแล้ว det det มันได้เท่าไหร่ครับ det ของ B determinant ของ B ได้เท่าไหร่เอ่อก็เดี๋ยวขอทำความข้อตกลงกันครับ determinant ของ A ครูจะเรียกสั้นว่า det ของ A นะครับ อ่า ได้ครับ ครับโอเค อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณนักเรียนทั้งสองคนมากครับ โอเคก็มาดูต่อนะครับคำตอบนะครับมันจะเป็นหนึ่งกับศูนย์ใช่ไหมครับ นักเรียนเห็นความแตกต่างของคำตอบของเดทไหมครับว่ามันเป็นยังไง
ไม่เท่ากัน
มันเออครับมันไม่เท่าครับผมถูกต้องครับคือถ้าเกิดเราจะเขียนแบบในรูปทั่วไปครับว่ามันเท่ากับศูนย์ตัวนึงอีกอันนึงจะเป็น เป็น
ชอบลอก
เป็นศูนย์
อ่าไม่เป็นศูนย์แล้วตัวนึงแต่ได้อีกตัวนึงก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งแต่หนึ่งเนี่ยเราเรียกทั่วไปว่าอาจจะไม่เท่าศูนย์ก็ได้หรือมันอาจจะเป็นเลขจำนวนอื่นก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนักเรียนเห็นความแตกต่างไหมครับว่า det มันจะเท่ากับศูนย์แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ det ไม่เท่ากับ อ่า เดี๋ยวนะครับนักเรียนเอาเข้าใจก่อนนะครับว่ามี det คำตอบของ det เนี่ยมีสองแบบคือเท่าศูนย์และไม่เท่าศูนย์นะครับเราจะเรียนกันต่อว่าทำไมมันเขาสองอย่างนี้เนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวต่อไปครูจะแจก เอกสารในแนวทางที่หนึ่งนะครับให้นักเรียนทุกคนนะครับเอาไปดูกัน
ว่าเป็นไม่เติม
ได้ครบไปยังครับ
เรียนร้อย
ครบแล้วนะครับ ครับขอบคุณมาก ครับ อ่ะนักเรียนได้ครบกันทุกคนแล้วนะครับก็ก่อนอื่นก็เรามาดูบทนิยามก่อนนะครับถ้าเกิดเราให้ A เนี่ยเป็นแมทริกซ์ขนาด m คูณ n นะครับ เอ่อเราจะได้ว่า A เนี่ยเป็นแมทริกซ์เอกฐานก็ต่อเมื่อ det A เนี่ย เป็นไงครับเท่าศูนย์ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น A เนี่ยเป็นแมทริกซ์ไม่เอกสารก็คือ det A จะไม่เท่ากับศูนย์ ไม่เอกสารไม่เอกสารเอกฐานนะครับด้วยครับพูดผิดนะครับอ่ะแล้วต่อไปมาดูบทนิยามต่อไปนะครับก็คือเป็นบทนิยามของแมทริกซ์ผูกพันนะครับหรือ adjoint matrix ในที่นี้ครูจะขอเรียกว่า adjoint เพื่อง่ายต่อการ เรียกนะครับอ่า
ผูกพันง่ายกว่า
อ่ะเราเดี๋ยวอีกไม่นานเอ้ยเราเข้าอาเซียนแล้วภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐานนะครับควรจะรู้เอาไว้ก็ดี อ่าครับทีนี้อ่าจากบทนิยามใช่ไหมครับอ่านักเรียนลองอ่านบทนิยามไหมครับ
ให้ A
ให้เอเป็น
เป็น
เมทริกซ์ n คูณ n เมื่อ
เมทริกซ์ n คูณ n เมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับสอง
มากกว่าสองกับสอง
เมทริกซ์ผูกพัน
เมทริกซ์ adjoint ของ A
ของ
คือเมทริกซ์ coordinate co
Cofactor
cofactor coordinate
cofactor
อ่าครับโอเค อ่านอ่านอ่านบทนิยามเนี่ยอาจจะดูยากนะครับงั้นเรามาดูตัวอย่างกันตัวอย่างครับถ้าดูตัวอย่างเนี่ยน่าจะเข้าใจมากขึ้นอ่ามาดูตัวอย่างที่หนึ่งครับตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยครูกำหนดให้ A นะครับเท่ากับแมทริกซ์ของสอง สาม หนึ่งลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งลบสอง สองแล้วก็หกนะครับแล้วก็โจทย์บอกว่าจงหา adjoint ของ A นะครับโอเค adjoint ของ A เนี่ยหายังไงก็คือเมื่อกี้จากบทนิยามใช่ไหมครับบทนิยามคือก่อนที่เราจะหา adjoint ของ A ได้เนี่ย เราต้องทำยังไงก่อนครับเราต้องรู้ factor cofactor ของสมาชิกแต่ละตัวในแมทริกซ์นั้นก่อนนะครับซึ่งมันจะเขียนอย่างนี้นะครับครูก็ ดูตามเอกสารในแนวทางได้เลยนะครับ adjoint ของ A นะครับ จะ เท่ากับนะครับ cofactor โอเคครับแล้วก็ ครับโอแล้วก็เดี๋ยวต่อไปตามเอกสารเลยนะครับมันจะมีให้แล้วใช่ไหมครับแล้วนักเรียนหา cofactor เป็นหรือเปล่าครับ
ไม่เป็น
นักเรียนจำได้ไหมครับว่า cofactor ที่เราเรียนมาแล้วเนี่ยหายังไง
อ๋อจำได้ค่ะ
ตัดแถวตัดล่าง เรา
อ่ะ
ตัดแถวตัดหลักหาเด
ถ้า จำจำได้ไหมครับ
ตัดแถวตัดหลัง
ตัดแถวตัด
อ่างั้นจำไม่ได้เดี๋ยวครูจะทวนให้แล้วกันนะครับทวนให้นะครับก็
พูดจะหมดเวลา
ไม่เป็นไรครับสมมติครูจะหา cofactor ของหนึ่ง สอง ครับ cofactor ของหนึ่ง สอง cofactor หนึ่ง สองคือเราต้องหา cofactor หนึ่ง สองเนี่ย cofactor ของหนึ่ง สองมันจะของ A เนี่ยครับมันจะเท่ากับ